ในที่ประชุมได้มีการรายงานผู้เดินทางจากปากีสถานนะคะมีการตรวจพบสายพันธุ์ Indian Variant เป็นเป็นรายแรกของประเทศไทยนะคะซึ่งวันนี้ทางกรมควบคุมโรคได้รายงานนะคะกรณีของหญิงไทยนะคะเป็นชาวไทยอายุ สี่สิบสอง ปี ตั้งครรภ์ ยี่สิบห้า สัปดาห์ด้วยนะคะซึ่งมีภูมิลำเนาก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยอยู่ที่ปากีสถานเดินทางมาถึงไทยตั้งแต่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะคะก่อนเดินทางก็มีการแวะพักเครื่องที่ดูไบค่ะ และจาก ผู้หญิงเคสนี้นะคะเดินทางมาพร้อมบุตรชายสามคนค่ะอายุ สี่ ปี หก ปีและ แปด ปีเมื่อเดินทางมาตามระบบก็ได้รับการจัดสรรให้อยู่ใน State Quarantine โดยผู้หญิงท่านนี้นะคะก็อยู่ร่วมกับบุตรชายสี่ขวบบุตรชายอีกสองคนหกขวบกับแปดขวบไปอยู่อีกห้องหนึ่งนะคะวันที่ ยี่สิบหก เมษายนพบว่าการตรวจโควิดครั้งที่หนึ่งผู้หญิงท่านนี้รวมทั้งลูกอายุสี่ปีนั้นเป็นผลบวกก็คือยืนยันว่าติดโควิดนะคะขณะที่ลูกชายอีกสองคนผลลบนะคะ เก้า พฤษภาคมเพราะว่าเขาเดินทางมาจากปากีสถานทางกรมควบคุมโรคก็มีการเฝ้าระวังสายพันธุ์อินเดียก็ใช้วิธีตรวจ Whole Genome Sequencing นะคะโดยศูนย์โรคอุบัติใหม่ด้านคลินิกโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยก็พบยืนยันนะคะว่าเป็นสายพันธุ์อินเดีย บี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่ง นะคะก็เป็นการยืนยัน